สวัสดีค่ะ Welcome to MAN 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 Manchester นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการมาครั้งแรกเลยนะคะที่ Manchester ของออนค่ะที่ประเทศอังกฤษนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปทัวร์วันแรกกันนะคะ ว่าวันที่ 1 ไปเที่ยวไหนกันบ้างค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เซ็นทรัลค่ะทุกคนดู ข้างๆ สวยจังเลย
ระยะทางที่เดินจากโรงแรมไปนี้ก็ประมาณเกือบ 1 กิโลนะคะแล้วก็ลองดูกันค่ะว่าเดินผ่านตรงไหนกันบ้างนะคะ สถานที่สวยๆหยุดแวะถ่ายรูปได้ตลอดเลยนะคะ ระหว่างทางค่ะ อย่างที่แรกอันนี้ก็เป็นห้องสมุดนะคะ แต่ว่าไม่ได้แวะเข้าไปค่ะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาปิดหรือเปล่านะคะ แต่ดูเงียบๆเนาะ ก็เลยเดินผ่านไปก่อนนะคะ จะเห็นว่าการเดินทางระหว่างทางเนี่ยจะมีรถแทรมรถรางตลอดเลยนะคะ ต้องเดินระวังซ้ายระวังขวากันด้วยนะคะ ทุกคนอย่ามัวแต่ก้มเล่นโทรศัพท์นะ ตรงนี้เป็น town hall ที่อยู่ตรงเซ็นทรัลนะคะ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ เสียดายมาก เคยเป็นแลนด์มาร์คที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ แต่มาช่วงเขาซ่อมแซมพอดีเลย
King Street นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น bus stop ที่ฟรีนะคะ คือมันนั่งได้ทั่ว town เลยนะ นี่ป้ายที่เราลงมาเมื่อสักครู่นะคะ Exchange Street ก็จะเป็นแบบเหมือนห้าง New Cathedral Street นะคะ จะมุ่งหน้าไปข้างหน้ากัน ตอนนี้ก็เป็นห้าง Marks and Spencer ค่ะ มีของแบรนด์เนมขายเพียบเลย เราจะเดินที่นี่ก็ไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่นะคะ ดูสิถนน ต่างๆ
Forskel på mænd og kvinder, som
Just walk out from Cathedral นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตรงไปที่Old Trafford นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสไปกัน ถัดมาจากโบสถ์นะคะ ก็จะเป็น Hard Rock Cafe ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ไปกันนะคะ ที่สนามฟุตบอลค่ะ สถานีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราอยู่ที่ เราจะนั่งไป เราก็มาถึงกันที่ Wharfside กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจากตรงนี้ค่ะ เราจะเดินไป 5 นาทีนะคะ ตาม Google Map ค่ะ นี่
Smoking is not permitted on Metrolink trams and platforms.
อากาศก็เย็นนะคะตอนนี้
This includes the use of e-cigarettes.
ประมาณ 5 องศา
Anybody
เราก็เริ่มเห็น stadium อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากัน วันนี้ที่มาเนี่ยไม่มีแมตช์นะคะ เราก็จะไปเดินดูรอบๆกันค่ะ เดี๋ยวไปดูค่าเข้าก่อนว่าแพงไหม ถ้าไม่แพงก็เข้านะคะ ถ้าแพงก็เดินดูรอบนอกก็พอ อยู่แถบ Waterside ค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ Welcome to Manchester United สนาม Old Trafford ค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีstore ขายของด้วยค่ะ เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะสำหรับแฟนแมนยูเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะ หรือว่า accessory ของต่างๆค่ะ ราคาเนี่ยก็มีทั้งแบบเซลล์ด้วยนะคะ แล้วก็แบบของเด็กของผู้ใหญ่มีหมดเลยค่ะ ใครมาที่นี่ต้องโดนตกแน่ๆ มีแต่ของสวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย น่าซื้อสะสมติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะ
แล้วก็แวะช็อปมานะคะ ได้มานิดหน่อย
ต่อไปอันนี้เป็นโซน museum ค่ะ หรือว่าเข้าชมทัวร์สนามนะคะ อันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยค่ะว่ามีค่าเข้านะคะ ก็คือชมแต่ละวันเนี่ยก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างวันนี้ที่มานะคะ เป็นวันที่เขาเพิ่งแข่งกันไปเสร็จเมื่อวานค่ะ วันนี้ค่าเข้าก็เลย 39 ยูโรนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็จะได้ราคาถูกกว่านี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปทานอาหารด้านบนแทนค่ะ เป็น Red Cafe นะคะ ก็ได้ไปอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไวมากทุกคน อันนี้เป็น jerk chicken นะคะ โอ้โห เสียดายวันนี้ที่เรามาไม่มีแมตช์แข่งนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเตะไปเมื่อวานค่ะ บ้านแมนยูนะคะ กับทีมอะไรไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ stand ต่างๆ เนาะ ลมเย็นมากเลย เราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแบบฝากกระเป๋าเวลาคนมาดูอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ให้มันบัง จะมีคนถ่ายให้เราไหม แล้วเขาก็เดินจากฉันไป นี่ เงียบเลยนะคะ หมู่บ้านแถวนี้
สุดท้ายก็หนีไม่พ้นไม้เซลฟี่เพื่อนซี้ของเรานะคะ จะบอกว่ามีประโยชน์มากๆ เวลาไปเที่ยวที่ไหนแล้วแบบไม่มีคนถ่ายให้หรือว่าเกรงใจชาวบ้านเขานะคะ พกไปเถอะค่ะก็ได้เวลากลับนะคะ ขากลับก็นั่งเป็นรถบัสค่ะ ลองเปลี่ยนดูบ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องกลับ เส้นทางเดิมเนาะ ก็ขามารถไฟขากลับลองกลับบัสดูค่ะ อันนี้เป็นวิวมิดแลนด์จากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มิดแลนด์โฮเทลก็สวยจริงๆ จบแล้วค่ะสำหรับ Day 1 นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างใกล้ๆแถวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้ติดตามวันที่2